นี่ครับคูโบต้าครับเนาะเอ่อเป็นรุ่นสามสิบแรงครับเนาะ อ่าผมได้ถามผู้ใช้งานจริงครับเนาะเพิ่นว่าอ่าเพิ่นเฮ็ดแปลงผักเนาะครับเนาะเป็นโรงเรือน เป็นโรงเรือนหรือเพิ่นเฮ็ดเอ่อปลูกบวบครับเอ่อซึ่งข้างบวบนี่ครับจะบ่ค่อยสูงเนาะครับเนาะ แต่รถนี่ครับเข้าบ่ได้ครับ อ่าต้องใช้รถไถเดินตามนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยมาดัดแปลงครับตัดหลังคาออกครับนี่ครับหลังคาคูโบต้านะครับเนาะเป็นคูโบต้าสามสิบแรงครับอ่านี่ครับ แขนดันจะเป็นโค้งๆครับเนาะ แต่ก็เกือบแทบทุกรุ่นครับที่ที่เห็นนะครับเนาะที่ถอดบ่ได้ครับนี่ครับ อ่าของหลังคานะครับเนาะเหล็กของต่อหลังหลังคานะครับเนาะนี่ครับอันนี้เพิ่นเพิ่นเชื่อมเพิ่มนะครับเนาะ นี่ครับมันถอดบ่ได้ครับมันจะติดกันไปเบิดเลยครับ ซึ่งเวลาเขาในโรงเรือนนะครับเนาะโรงเรือนผักนะครับเนาะต่างๆครับ หลังคาสูงเกินไปครับต้องตัดออกครับ นี่ครับ ตัดออกเพื่อจะเข้าแปลงผักหรือแปลงบวบนะครับเนาะเวลาเขาปลูกบวบอ่าข้างบวบก็จะบ่สูงนะครับเนาะ อ่าอันนี้เพิ่นใส่กับอ่า สวนบวบนะครับเนาะเป็นแล้วก็สวนพุทรานะครับเนาะพุทรานมสดนะครับเนาะแล้วก็พุทราสามรสเนาะ ซึ่งข้างของอ่าบักท่านครับนะครับมันบ่สูงนะครับเนาะ แต่ต้องการไปตีดินนะครับเนาะในแปลงพุทรานะครับเนาะ มันก็ติดหลังคาครับเพิ่นก็เลยถอดหลังคาครับแต่เพิ่นว่าถ้าจะให้ดีก็อยากให้มีการถอด ถอดหลังคานะครับเนาะถอดถอดได้ใส่ได้นะครับเนาะ เวลาอ่าออกแดดครับก็สามารถเอามา เสียบใส่ได้นะครับเนาะ บ่มีครับอันนี้เพิ่นต้องต้องตัดครับ ตัดทิ้งเลยนะครับเนาะนี่ครับแบบนี้ครับ แต่ถ้าให้ดีก็น่าจะ เฮ็ดแบบถอดได้นะครับเนาะถอดได้แล้วก็สวมใส่ได้นะครับเนาะ ก็บ่แม่นรถไถคูโบต้าบ่ดีนะครับเนาะถือว่าดีครับ แต่ที่ผมไปเห็นนะครับเนาะหลายๆท่านนะครับเนาะหลายๆคนที่เพิ่นใช้งานจริง อ่าบางเช่นเป็นแปลงบวบนะครับเนาะ แปลงบวบแปลงอ่า คือจังสวนที่เพิ่นใช้อยู่นี่ครับคันนี้ครับ ใส่กับอ่าสวนพุทราเนาะเนาะข้างบักท่านนี่ครับบ่ค่อยสูงครับ แต่เพิ่นต้องการไปตีดินหรือไถพรวนดินครับมันติดหลังคาครับหลังคารถเพิ่นนี่ครับเพิ่นก็ต้องตัดออกครับ ซึ่งจะ เสียหายนะครับเนาะในการตัดถ้าเฮ็ดเป็นแบบ ถอดได้ ถอดได้ประกอบได้นะครับเนาะมันก็จะบ่บ่เสียหายแบบนี้นะครับเนาะ แต่ถามว่าคูโบต้าดีไหมดีครับ ใช้งานดีนะครับเนาะแต่ถ้าเฮ็ดแบบ ถอดได้ประกอบได้นะครับหลังคานี่ครับก็จะดีเลยนะครับเนาะอ่าบางคนเนาะครับเนาะโรงเรือนจอดนี่จะบ่สูงแบบนี้นะครับเนาะ บางคนจะเป็นต่ำๆครับ อันนี้ก็เพิ่นก็ถอดหลังคาออกนะครับเนาะหลังจากใช้งานแล้วแล้วก็หม้องจอดเพิ่นนี่บ่สูงครับ เพิ่นก็เลยมาจอดในโรงเอ่อคอกวัวเก่านะครับเนาะนี่ครับถ้ามีหลังคานี่ติดครับนี่ หลังคาต่ำเลยครับเนาะหลังคาแตกครับ แต่ตอนเพิ่นใช้งานเพิ่นก็ตัดออกแล้วเนาะครับเนาะมันก็เลยบ่ต่ำครับนี่ครับ ถ้ามีเฮ็ดแบบ ถอดได้เนาะครับเนาะประกอบได้หลังคานี่ครับก็จะดีเนาะครับเนาะ ง่ายครับแล้วก็เข้า แปลงบวบเนาะครับเนาะปลูกบวบที่ข้างบ่สูงปานใดเนาะครับเนาะก็อ่าพุทราเนาะครับเนาะพุทรานมสดพุทราสามรสเนาะครับเนาะ ใช้งานในแปลงในสวนครับ เพราะว่าข้างบักทันเฮานี่มันบ่สูงเนาะครับเนาะ บ่สูงแต่ถ้าบ่ถอดอ่าหลังคาออกครับก็บ่ได้ครับ มันจะติดครับนี่ครับเพิ่นก็เลยต้องตัดครับ มันก็ดีดีเนาะครับเนาะแต่จะให้ดีก็เฮ็ด ถ้าตัดแล้วก็ต้องหาวิธีใหม่ล่ะครับ เพราะว่าถ้าถ้าจะถอดแบบนี้ก็บ่ไหวครับ เวลาจะไป ไถดินตีดินกลางแดดนี่ครับก็ต้องฮ้อนครับต้องหามาใส่ครับต้องมาเชื่อมเนาะครับเนาะ อ่าผมก็ไปถามผู้ที่ใช้งานหลายคนเนาะครับเนาะว่าถ้าเฮ็ดมีแบบถอดได้ประกอบได้เนาะครับเนาะหลังคานี่ครับก็จะง่ายในการ ในการเอ่อ เข้าไปตีดินหรือพรวนดินในแปลงผักอ่าโรงเรือนต่างๆเนาะครับเนาะที่มันหลังคาอ่าหลังคาโรงเรือนเราบ่สูงหรือ แปลงบวบแปลงหยังเนาะครับเนาะ สามารถลอดเข้าไปทางใต้ได้เนาะครับเนาะนี่ครับมันจะง่ายครับ นี่ครับสาเหตุที่เพิ่นถอดออกเนาะครับเนาะ หลายคนก็อยากให้ให้อยากให้มีเนาะครับเว้าง่ายๆครับนี่ครับ อยากให้ถอดได้ประกอบได้เนาะครับเนาะมันจะง่ายต่อการใช้งานครับครับสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องโปแลนด์พาเลาะหน่อยเด้อครับขอบคุณครับ